รูปแบบของการหายใจ กระตุ้นคลื่นเซลล์ในไมโครชิปนี้ จะได้มาซึ่งพลังงาน คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า กับคลื่นความถี่แม่เหล็กไฟฟ้าเท่านั้น แต่ในทุกๆหน่วยเซลล์ มันต้องการโหมดความจำที่เป็นโปรแกรม ซึ่งเราสามารถสร้างมันขึ้นมาใหม่ ดังนั้น โหมดความจำจะเกิดขึ้นจากความสัมพันธ์ระหว่าง การหายใจเข้า เพื่อกำหนดภาพของเวลาการนั่งกระตุ้นไปพร้อมๆกับ การหายใจออก พร้อมกับพูดออกเสียงออกมา ให้หูของเราได้ยิน การกำหนดคำสั่งเสียงนี้ ใช้เพื่อสร้างโปรแกรมแบบต่างๆ ที่เราต้องการจะให้เป็น แต่ก่อนที่จะเริ่มตั้งคำสั่งที่เป็นเวลาและคำสั่งที่เป็นเสียง เราต้องกำหนดตัวไมโครชิปที่หลังท้ายทอยก่อน โดยเริ่มต้นจากการนั่งหลับตาแล้วทำการหายใจเข้าไปสู่กับความรู้สึกได้ว่ามีไมโครชิปที่เล็กเท่าหัวเข็มหมุดตั้งอยู่ณบริเวณนั้น โดยแค่สัมผัสรู้อย่างเดียว ไมโครชิปนี้เป็นหัวใจหลักและเป็นกลไกหลักของระบบทั้งหมดของร่างกายและจิตใจเราด้วย แม้แต่ความรู้สึกนึกคิดของเราก็ด้วยเช่นกัน อย่าลืมว่า ไมโครชิปนี้สามารถเปลี่ยนหรือถูกสร้างขึ้นมาใหม่ได้เสมอ ไมโครชิปจะทำงานโดยมีคุณสมบัติเฉพาะนั่นคือ มันมีหน้าที่ในการถ่ายเทพลังงาน คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า และคลื่นความถี่แม่เหล็กไฟฟ้า อีกทั้งภายในไมโครชิป มันจะจัดเก็บในรูปแบบโปรแกรมที่ถูกสร้างไว้โดยเฉพาะเจาะจงเท่านั้น เพื่อที่จะกำหนดในการทำงานของมันอย่างถูกต้องตามรูปแบบที่ได้กำหนดไว้ก่อนหน้านี้ โดยเราจะเป็นผู้กำหนดโปรแกรมนี้เองที่จะใส่ลงไปในตัวไมโครชิป แต่ต้องมีรูปแบบที่สอดคล้องกับการหายใจเสมอ ที่ที่มีจำนวนวินาทีของการหายใจเข้าหรือออกในแต่ละครั้ง ซึ่งทุกครั้งที่ทำการหายใจเข้าหรือหายใจออก ภายในอากาศที่เราหายใจ มันจะมีพลังงานที่แฝงอยู่ มาควบคู่กับตัวประจุคลื่นความถี่แม่เหล็กไฟฟ้า ที่มีจำนวนจำกัด โดยมันจะต้องสอดคล้องกับลมหายใจเข้าและออกไปพร้อมๆกับการกำหนดคลื่นภาพของเวลาที่เราจะทำการนั่งกระตุ้น